ขอซื้อกบก่อนนะฮะ เราจะมาซื้อกบ โอเคซื้อเลย ไปในทีมกันเลยนะฮะ เราจะมาแปลงร่าง น้องบราวผู้พิทักษ์ โอเคมาแล้วเราก็ต้องไปหกดาวกันหกดาวโอเค ว่าเมื่อกี้เจออยู่นี่ไง เพิ่มระดับ ผมก็มีระดับตัวหนึ่ง เริ่มไปเรื่อยๆนะ โอเคแม็กแหละ ได้ครับกำลังได้ ครั้งสุดท้าย ได้เป็นลาร่างอันตรา อันตรามาแล้ว อืม ตีเลยนะ นับไปเลย มาแล้ว ไปในทีมกันเลย น่ามาแล้ว
ปิดฝามันออกเลยเปิดคุณเดินย่างเข้าไปมันมีขั้วหนึ่งอยู่คุณ ทางหลังตะวันตกคุณ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
บ่แม่นจอดรถไปนี่ละย่างย่างรอไป